คำว่าขอบคุณที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยด้วยกันมา ภาษาญี่ปุ่นพูดยังไง คนส่วนใหญ่ก็จะพูดว่า โอสคาเรซามะเดส แต่บางคนก็ใช้คำว่า โกคุโรซามะเดส ต่างกันยังไง ใช้ผิดคือเสียมารยาทเลยนะ คำว่า โอสคาเรซามะเดส ใช้ได้กับทุกคน เจ้านาย เพื่อนร่วมงาน หรือลูกน้อง ใช้ทักทายตอนเจอกันหรือเลิกงานก็ได้ค่ะ ปลอดภัยสุดๆ ใช้ได้เสมอเลย ส่วนคำว่า โกคุโรซามะเดส ใช้เมื่อหัวหน้าพูดกับลูกน้องเท่านั้นนะคะ ห้ามใช้พูดกับหัวหน้าเด็ดขาด ถือว่าเป็นการเสียมารยาท เราลองมาดูเหตุการณ์ตัวอย่างกันนะคะ หัวหน้าพูดว่า โกคุโรซามะเดส พูดได้ค่ะ แปลว่าขอบคุณที่ลำบากมานะ ขอบคุณที่ทำงานเหนื่อยมานะ ส่วนพนักงานจะพูดคำว่าโกคุโรซามะเดสไม่ได้นะคะ ผิดค่ะ ต้องพูดว่า โอสคาเรซามะเดส สรุปแบบจำง่ายๆเลยนะคะ โอสคาเรซามะเดส ใช้ได้กับทุกคนเลยค่ะ ปลอดภัย ส่วนคำว่าโกคุโรซามะเดส ใช้เฉพาะกับผู้ที่อาวุโสน้อยกว่าเท่านั้น ใครเคยใช้ผิดไหมคะ มาแชร์กันในคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกไว้ด้วยนะคะ チャンネルを登録してね。